ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง ของคุณครูแป้งนะคะ วันนี้เราจะพามาดูไก่ที่โรงเรียน พังงูพิทยาคมนะคะ มันจะเป็นไก่ไข่นะคะ ไก่ไข่เลี้ยงแบบว่า อารมณ์ดี ไก่อารมณ์ดีนะคะ ปล่อยตามอัธยาศัย มีทั้งข้างนอกคอกแล้วก็ข้างในคอกนะคะ ตอนนี้ก็จะมาให้อาหารไก่ที่พักไก่นะคะเป็นคอก นี่ก็จะมีคุณครูปอสุดสวยนะคะ คุณครูเกษตรของเรานะคะ ประจำโรงเรียน ไก่ที่นี่มีแต่ตัวอ้วน ตอนนี้กำลังรอกินอาหารไก่อยู่ อาหารไก่กระสอบละเท่าไหร่น้องปอ
530ค่ะ
530 บาทนะคะ ก็ถือว่าราคาค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะคะ แต่ก็คุณภาพอยู่ ดูซิ อันนี้ยี่ห้ออะไรหรอ
TKKT ค่ะ อย่าถ่ายอยู่นะคะ
<laughs> น้องไก่น่ารักมากนะคะ ไก่ที่นี่จะคุ้นเคยกับคนมากเลย เขาเห็นคนเนี่ยเขาไม่เห็นอาหารเลยนะคะ <laughs> วิ่งใส่ดิ เราเดินไปไหนก็เดินตาม
บ่ได้เอาคัตเตอร์มาผ่าผัก
แกะได้ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะยังไม่หนีไป
อะไรมา
แต่ไม่เอาคัตเตอร์มา
มีตัดเล็บ ที่นี่อากาศดีมากนะคะ ก็จะมีการ สแลนไว้นะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ นี่จะเป็นต้น อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรอ่ะ อันนี้ต้นผักกระเดาปะ ผักกระเดา ต้นตีนเป็ด แล้วก็ต้น อันนี้ไม่รู้ต้นอะไร ต้นดอกคูณ ใต้ต้นไม้ก็จะแบบว่าเย็นมากเลย แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นสวนพอเพียงนะคะ เป็นโรงเพาะเห็ดนะคะ ข้างในนี้จะเป็นโรงเพาะเห็ด อันนี้ก็จะมีเห็ดข้างในก็จะเป็นเห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนู อันนี้ก็ช่วงปิดเทอมก็ไม่ค่อยได้มานะคะ เพราะว่าเทอมเนาะ มันกำลังบูรณะใหม่นะคะ ก็จะมีเชื้อเห็ดเต็มเลยอยู่ในนี้ เอาไว้ทำอาหารให้เด็กนักเรียนกินนะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะพังงู ส่วนหลังคานะคะ ก็ทำจาก หลังคาอย่างดีนะคะนี่จะเป็นเย็นๆหน่อย ตอนนี้ก็กำลัง รอคุณครูปอนะคะ เปิดกระสอบอาหารให้ไก่กิน อยากเดินเข้าไปข้างในอยู่แต่ว่ารองเท้าไม่เอ็มอำนวย ไม่เอ็มค่ะนะ ดินก็จะเป็นหนาวๆหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากนะคะ อากาศค่อนข้างจะเย็นหน่อย อันนี้เราจะเทให้เขาข้างนอกเหรอ
เทล่อมออกจากประตูก่อนค่ะ ถึงมันรัดคนแล้วเทไปก่อน
อ๋อ คือเราเทให้เขาหลอกล่อให้เขามาอยู่ตรงนี้ก่อนไม่งั้นเขาจะ มาอยู่วุ่นวายกับคน ไก่ที่นี่จับได้นะคะ น่ารักมาก บางตัวนั่งให้เราอุ้มเลยนะ ตัวนี้อยู่ข้างนอกไม่เข้าไปอ่ะ เข้าไปสิหนู มานี่แล้วมานี่มานี่ มานี่ก่อนมานี่มานี่ก่อน นางบินออกมาจากตรงไหน อาจจะตรงนี้ป่ะ คือถ้าไก่ออกมาอย่างนี้บางตัวก็จะไข่ข้างนอกนะคะเราก็ต้องตามเก็บ บางทีไข่มันแตกข้างนอกก็ เขาก็จะกินไข่ของเขา เราจะไม่เลี้ยงแบบว่า ใส่ที่เป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะคะ เดี๋ยวอุ้มน้องเข้าไปข้างในก่อนมานี่ก่อน ขอจับหน่อยเร็วขอจับหน่อยมานี่มานี่มานี่ มานี่อย่าดื้ออย่าดื้อ แหม โอเคจับไปละ ไป ตอนนี้เราอุ้มไก่เข้าไปข้างในก่อน เวลาเขากินอาหารเขาก็ไม่ค่อยอยากให้อุ้มเท่าไหร่นะคะ อุ๊บ ไปอาย โอ้โหกางเกงเปื้อนหมดเลย อือหือ ฝนตกนะคะ ทำยังไงล่ะนะเอาไว้นี่ ฝนตกหน่อยก็จะเละๆหน่อย โอ้โหรองเท้าไม่อำนวยเลยใส่รองเท้าส้นสูงใส่รองเท้าส้นสูงส้นตึกมา ไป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  ใส่รองเท้าส้นสูงส้นตึกมาเหยียบขี้ไก่นะคะ
ไก่ตัวนี้ตายตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
อือหืออุ้ยตาย
นั่นแหละตายตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เอ้าพี่ไม่รู้ อ๋อทำไมแบนตะแต่อย่างนี้นี่ อุ้ยมันทำไมตายอ่ะ ดูดิ ไม่ใช่มันเหยียบตายแล้วงูกัดหรือเปล่า เขาก็จะเลี้ยงแบบนี้นะคะ ก็ใช้ถังให้อาหาร แล้วเขาก็จะมากินแบบนี้ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่า เขาจะไข่ไม่เป็นที่เป็นทางนะคะ ข้อดีคือเขาได้เดินออกกำลังกายด้วยไก่ ก็จะไข่บ่อย ไก่ก็จะไม่เครียดนะคะ อันนี้ไก่มีจำนวนเท่าไหร่น้องปอ
200 กว่าเนี่ย
200 กว่าต่อ อาหารกี่กระสอบคะ วันละกี่
ตอนนี้
ค่ะใช่
หมายถึงให้ต่อวันหรือว่ายังไงคะ
ให้ต่อวันค่ะ
หนึ่งกระสอบ
ให้วันละ1กระสอบ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ก็จะกินก็จะเหม็นๆหน่อย มันเป็นเรื่องปกติค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังให้อาหารไก่กันนะคะ ตอนนี้ก็พากันมารุมกินอย่าง อร่อยอร่อยนะตอนนี้ ท่ามกลางบรรยากาศที่สดชื่นนะคะ มันเป็นอะไรตายฮะ แต่ว่าศัตรูนี่ก็คือน่ากลัวที่สุดก็คือตัวเจ้าแมลงป่องนั่นแหละ อาจจะกัดก็ไม่รู้แหละ เราไม่ได้เฝ้าเขาตลอด อันนี้แม่ไข่กำลังไก่กำลังไข่กำลังออกไข่นะคะ อ่ะเบงเบงเบง แต่ว่า ไก่นี่จับได้หมดทุกตัวนะคะ แต่ว่าการจะเอาไข่ใส่ถังนี่ก็คือว่าต้องรอให้มันเย็นๆก่อนไม่งั้นมันจะแตก ไข่มันร้อน เยอะมากเลย เป็นแต่ลูกโตๆทั้งนั้นเลย เลี้ยงไก่ปล่อยอย่างนี้ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเขา นี่ เขาขยันไข่นะคะดู แต่ว่าข้อเสียคือเขาจะไข่ไปทั่วอย่างนี้แหละ เราก็ต้องคอยเก็บนะคะ อันนี้จะเก็บวันละ1รอบ เห็นไหม เต็มเลยค่ะ ข้างๆก็มี เดี๋ยวเราจะเอาไข่ไปเก็บ ก่อนนะคะ แต่ว่า ไอ้ตรงเนี้ยคือจะใส่ถัง โอ้อันนี้ก็กำลังเอาไข่เหมือนกัน อุ้ยน่ารัก เอ้ยอุ่นมากเลย ถ้าเขาไข่ทีละตัวไม่เป็นไร แต่ถ้าสมมติว่าเขาขึ้นไป2ตัว3ตัวเหยียบไข่แตกแน่นอนนะคะ โหไข่เยอะมากเลย
พี่แป้งเก็บไข่รอหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูไปฝังไข่ก่อน
โอเคจ้ะ ตอนนี้เราก็ทำการเก็บไข่ ใส่ถุงเพื่อไปทำความสะอาดนะคะ เราจะขัดไข่ คือเราจะไม่ให้มันโดนน้ำเนาะ อันนี้เขาจ้อง อันนี้เขาจะจ้องจิกกินนะคะนี่ คือถ้าแตกปุ๊บนี่เรียบร้อยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบมาเก็บ นี่เห็นไหม เขานั่งให้เราจับเลย น่ารัก ไปกินอาหารไป ไม่ต้องมาเล่นด้วยไป ไปกินอาหารเลย อยู่นี่จะไม่กินไก่กันนะคะ กินแค่ไข่ ส่วนไก่ก็เลี้ยงจนเขาตาย ตายเสร็จแล้วก็ทำเป็นปุ๋ย เอาไปฝังลงดินนะคะ บางทีบางครั้งน่ะไข่มันอยู่ในลึกก็มี เราก็ต้องขุดออกมา อ้าว แตกๆ เห็นไหมนี่ เราก็ต้องเก็บไข่ บางอันก็จะเปื้อนหน่อย เราก็ต้องเช็ดนะคะ โอ้ แตกเรียบร้อยนะคะนี่ อันไหนแตกเราก็ให้ไก่อะ ถ้าสมมติว่าไข่แตกปุ๊บเขาจะกินไข่ของตัวเอง สังเกตนะคะ ไก่ที่เราซื้อมาจากฟาร์มเนี่ยเขาจะกัดปาก เพราะว่าปากเขาจะแหลม เขาจะไปจิกไข่ตัวเอง คือถ้าสมมติว่ามันแตกปุ๊บเขาจะจ้องทันทีเลย แป๊บเดียวหมดค่ะ อันนี้ก็เปื้อนอยู่นะ ไข่เยอะมากเลย อันนี้เราก็ต้องดูดีๆนะคะ เพราะว่าเขาจะไข่ไปทั่วอย่างนี้แหละ อยู่ตามซอกตามมุม เราก็ต้องตากว้างๆหน่อย อันไหนที่แตกเราจะเก็บไม่ไปเก็บกินนะคะ ก็คือให้ไก่กินเลย ให้เขาไปเลย น้องไก่ก็จะเสียงดังหน่อยนะคะ เป็นปกติของน้องเขา อย่า เขาจิกปะ ไม่เอาไม่เอาหยุดเลย ไปกินอาหารนะไปไป อย่ามาดื้อ อันนี้น่าจะออกไข่มั้งนี่ โอ้โห ทุกคนดูนี่ นั่นน่ะ เต็มเลย ไก่200ตัววันหนึ่งก็จะไข่อยู่ 7-8 แผงนะคะ แต่ละลูกเนี่ยจะตัวลูกโตๆทั้งนั้นเลย อยู่ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ เด็กๆได้รับโปรตีน จากไข่ไก่ แล้วก็เลี้ยงหมูด้วย หมดแล้วยังขอดูหน่อย อันนี้คือจะมีถังใส่แต่ว่าอันนี้มันจะ เต็มถังเราก็เลยมาใส่อีกนะคะ อันนี้น้องเขากำลังกินอาหาร อ่ะกินจะนี่ บางทีเราไปเล่นกับเขาเขาก็ไม่กินนะคะเขาจะมาเล่นกับเรา ไข่เยอะมากเลย นี่ก็มี ตอนนี้ก็แบตเหลืออยู่ 14% นะคะ ก็จะหมดแล้วแหละ ถังเราอยู่ไหนนะนี่ไงเจอถังแล้ว อ่ะ อันนี้น่าจะไข่แตกแล้วเขาก็จะจิก เรามาเก็บไข่ ตรงตะกร้าดีกว่าอันนี้เขาหมอบอยู่ อันนี้กี่ฟองนี่ 1 2นับสิ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 ฟอง โอ้โห แผงหนึ่งก็จะมี30 ฟองนะคะ อันนี้คือเยอะมากเลยอันนี้เกือบแผงหนึ่งอะ เหลืออีก9 ฟองก็ครบ อ้าว my god ไข่หล่นไปไหนแล้ว แตกปะ ขอหน่อยขอดูหน่อย โอ้โหแตกค่ะ ไม่เป็นไรอะให้เขากิน แตกแล้ว ฟองตัวเองไม่เป็นไรหรอก เราต้องทนุถนอมนะคะเวลาจะจับไข่ มือลื่นมืออะไรนี่ไม่ได้อะ เมื่อกี้ไข่แตก1ฟอง เอาให้น้องกินแล้วแหละ อันนี้อยู่นี่2ฟอง อันนี้กี่ฟอง 4 5 6 7 อันนี้7ฟอง เดี๋ยวนี้จะเป็นการที่ไม่ดองไข่นะคะ ขายดีมากเลย ไม่เคยเหลือนะคะ ไข่สดใหม่ ไม่เคยค้างคืน
รุดมือ พี่แป้งถ่ายรูปให้อาจารย์เวรหรือยังคะ
ยังค่ะ เอาคลิปลงเลยไหม
ไม่ดีกว่า
เดี๋ยวสักครู่เราเก็บไข่เสร็จเราก็จะทำการถ่ายรูปแล้วค่ะ อึ๊บ อันนี้กี่ฟอง 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 ฟอง ทีนี้เราก็จะ ทำการเก็บไข่นะคะ ถ้าคนไหนอยากให้ถ่ายอะไรมานะคะ ก็ทักแชทส่วนตัวได้นะคะ ว่าอยากดูคลิปอะไร อยากให้คุณครูแป้งไปที่ไหนนะคะ ก็ ยินดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ Say hi <laughs> บ๊ายบาย